สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอเคน้องๆ วันนี้แม่กับน้องดิมจะมาเล่นลูกโป่งกัน หาไม่เจอใช่ไหมว่าลูกโป่งอยู่ไหน นี่ อันนี้คือเป็นน่าจะเป็นลูกโป่งฟอยล์รูปสัตว์นะ ซึ่งแม่จำไม่ได้แล้วว่าแม่สั่งอะไรมาบ้าง คือสั่งมานานมากแล้วลืมนึกออกไหมคะ แล้วเพิ่งไปค้นเจอก็เลยเอามาเล่นด้วยกัน
ทุกคนดู
<laughs> โอเค แม่ก็ไม่แน่ใจว่าต้องใช้ที่เป่าลมแบบนี้หรือว่าที่เป่าออโต้อัตโนมัตินะ ตอนนี้มีลมเย็นมากเลยน้องๆ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูกันว่าในถุงเนี้ยมันมีตัวอะไรบ้าง น้องดิมมาแกะดูกันค่ะลูก
ตัว A ตัว C โด B
แม่ว่าไม่ใช่
โด E R O
มันเป็นสัตว์นะ แม่จำได้ว่าแม่ จะหลับอยู่แล้วลมเย็น แม่จำได้ว่า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ เอาไม่ใช่ อ่ะ โอเค นี่ โอ้ น้องดิมแกะดูสิลูกว่าคือตัวอะไร ค่อยๆนะ เดี๋ยวขาดค่ะเดี๋ยวขาด
เฮ้ย
ตัวอะไร
แมงมุม
ฮะ
แมงมุม
ไม่ใช่นะ แมงมุมไม่น่าสีชมพูนะ
ปลาหม
ปลาหมึก
ึก ปลาหม
จริงเหรอ
ึก จริง นี่ไงปลาหมึก
โอ้เอ๊ะ นี่ก็ปลาหมึกนะ นี่ก็ปลาหมึกน้องๆดู นี่ เอ้า อันนี้ก็ปลาหมึกเหรอ
เดี๋ยวก่อนไม่ใช่
ไม่ใช่
ปู
กุ้ง
อ้า
กุ้ง
เลือกว่าปู
ไม่ นี่ไงเห็นแล้วมีกล้าม นี่นี่น้องดิม นี่เห็นไหม นี่คือกุ้ง โอ้โห กุ้งกล้ามกรามตัวใหญ่มาก ถ้าได้กินกุ้งตัวขนาดนี้นะอิ่มเป็นเดือน
แต่ผมจะกิน
ระวังขาด แล้วก็มีอะไรนะยังแกะอีกแกะอีก
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน แม่จำไม่ได้จริงๆนะน้องๆว่าแม่สั่งอะไรมา
เฮ้ย
ปลาวาฬหรือเปล่า หรือปลาฉลาม
ปลาฉลาม
Baby shark จุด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 
ทุกคนปลาฉลาม
แล้วก็นี่
ทุก
ปู
คนดูหน้านี่
ไหนไหนไหนโอ้โหนี่โอ้โหตัวใหญ่มากใหญ่กว่าน้องดิมอีกนะ แล้วก็นี่ค่ะ
แต่ผมใหญ่กว่า
ป
ผมใหญ่กว่า
ู โอเค และตัวสุดท้ายเอาแม่สั่งมา5ตัว ตัวสุดท้ายก็คือ
ขอเอามาหน่อย
สวยนะ อันนี้เหมือนมีหลายสี คืออะไรลูก หอย อ๋อ แม่สั่งสัตว์ทะเลมานั่นเอง โอ้โห สั่งนานจนลืมนะ มาโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเป่ากัน น้องดิมเอาอะไรดี
ไม่รู้เลยอ่ะ
นั้นเอาอันนี้ละกันใกล้แม่ปลาหมึก นี่
ผมเอา อันไหนดี
น่ารักเนอะเด็กๆ ดูดิใหญ่มากดู
อันนี้ ผมเอาอันนี้
โอเค มาเรามาช่วยกันเป่าค่ะ
ผมอยากได้อันเนี้ย
ฮัลโหล เฮ้ ฮัลโหล สวัสดีนะทุกคนมาแล้ว นี่น้องๆน่ารักไหม โอ้โห
นี่
เต็มกล้องเลย ดูดูนี่อันนี้คือปลาหมึกของเรานะน้องๆหลังจากเป่าลมแล้วตัวจะประมาณนี้เลยแล้วดูหอยดูหอยนี่น่ารักเนาะปูดูปูดิหูอยากหม่ำมากเลยอ่ะปูตัวใหญ่มาก แล้วก็ดูปลาดูปลา
อันสุดท้าย
แล้วก็นี่
นี่
อะไรคืออะไรนะ baby shark ใช่ไหม
ต่อไปด้านนี้
โอ้ปลาฉลามนะอ่ะน้องๆจำได้ไหมว่าเราแกะกันทั้งหมด5ตัวใช่ไหมแล้วหายไปไหนตัวหนึ่งอะ
แตก
ตอนที่แม่เป่ามันแตกเสียใจมากเลยน้องๆดู ปูน้องปูของเรา
หนูอยากเล่นนะ
พุงแตกเลย
แตก
โอ้โห อ่ะโอ้
ผมชอบตัวนี้มาก
ไหนน้องดิมชอบอะไรน้องดิมบอกน้องดิมชอบปลาหมึกนะแต่แม่ชอบปูเอ้ยไม่ใช่แม่ชอบกุ้งนะน้องๆดู
ผมชอบสองตัวเลย
น้องดิมชอบสองตัวแม่ชอบทุกตัวเลย
ตัวนี้ อย่า
เฮ้ย ไม่มีใครมันเก่งเกินปูของผมโอ้ยไม่มีใครเก่ง เอ้ยกล้องไปแล้ว อ่ะโอเคน้องๆสำหรับคลิปนี้แม่กับน้องดิมก็ขอตัวลาไปก่อนนะคลิปนี้แม่ก็มาแนะนำของเล่นน่ารักน่ารักราคาถูกๆนะคะแล้วก็เล่นสนุกด้วยมาให้น้องๆดูด้วยกันนะคะคลิปนี้ไปแล้วฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง
Dimfamilytv
ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
เฮ้ย
ไปแล้วนะ ว้าย
เอ้ยอย่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ปลาหมึกขาด
โอ้
ปลาหมึก
โอ้ โอ้
ปลาหมึกขาด
โอ้ โอ้
ว้าวอุ้ย ปลาหมึกแม่ขาดเลย เย้